สวัสดีครับ จากร้านช่างเมย์กุญแจนะครับ วันนี้ก็มีสคริปต์ UPA ปี 2025 มาเสนอนะครับ เอามาให้ดูครับ มันก็จะยังมี ลบโค้ด Ford U 3000 อยู่นะครับ สคริปต์ตัวนี้เป็นของชาวสเปนนะครับ ชาวเอกวาดอร์สเปน ผมก็ซื้อมาจากเขาโดยตรงเลยนะครับ จากคนเขียนเลยนะครับ ไม่ได้เอาของใครมาก๊อปปี้ขายนะครับ มาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง U 3000 Ford ลบโค้ด อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่หรอกครับเพราะผมไม่ได้อยู่สายซ่อมรถแต่ เขาบอกว่า Ford มันจะชอบ ขึ้นโค้ดนี้นะครับ ก็เป็น MCU นะครับ MCU MC9S12 นะครับ เป็นของ Motorola Memory เขานะครับ อันนี้จะเป็นภาษาสเปนนะครับ ไปใช้ Google แปลเอานะครับ นี่วิธีต่อแผนผังเขาก็จะอยู่อย่างนี้นะครับนี่ครับ คำอธิบายของเขา นี่ครับ แปลกับ Google ได้นะครับ สำหรับ อยู่ไอ้สคริปต์เนี่ยเหมาะสำหรับช่างที่ ใช้ปรับไมล์รถยนต์อยู่นะครับ ก็จะมีครบทุกรุ่น ตัวนี้มา ตัวใหม่ 25 นี่จะมี Isuzu 2025 มาด้วยนะครับ สคริปต์เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ใช้เป็นแล้วนะครับ ผมไม่ได้รับสอนด้วยนะครับ ซื้อไปก็ไปใช้ ไปหาวิชากันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้มีเวลาว่างมาสอน บางคนก็ซื้อไปก็บอกว่าผมหลอกมั่ง อะไรมั่ง ไม่ได้สอน ไม่ได้มีภาษาไทยให้เปลี่ยนสคริปต์มันไม่มีของคนไทยนะครับ คนไทยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็น ชาวสเปนนะครับ ที่เขาทำกันอยู่ตอนนี้ก็จะมี เวียดนาม มันจะมีหลายประเทศนะครับ แต่ของไทยผมยังไม่เห็นออกมานะครับ ก็มีเอาของเขามาแล้วก็มาล็อกขายกันครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เขียนเองหรอกครับ มาดูปรับไมค์นะครับ มี Isuzu 2025 มาดูเดี๋ยวนะ Isuzu นี่ครับ ให้ดู 24 ก่อนครับ นี่ครับ มันก็จะมีมาเขาก็บอกว่าตัวนี้จะมี IC เป็น Memory 93C66 ครับ DMAX 2024 ตัวนี้ก็น่าจะเป็นโหลดไฟล์มาที่เราดูดมา มันก็จะขึ้นเลขในตัวนี้ แล้วก็เราก็เปลี่ยนเลขแล้วก็ดัมกลับไปแค่นั้นเองครับ วิธีใช้ แผนผังก็ นี่ครับ หน้าจอ ตำแหน่ง IC อันนี้กลับไปก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้สำหรับปี 2024 นะครับ เวลาเราดูดก็ให้เลือก 3.3 โวลต์นะครับ UPA ดูดไฟล์มา เขาจะมีคำอธิบายไปใช้ Google แปลเอานะครับ มันไม่มีภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับ มาดู 2025 ครับ จะเป็นตัวนี้ 2025 มารอมาเลยครับ หน้าจอเรือนไมล์ IC ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ 93C66 นะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แค่เป็นปีใหม่กว่า ซอฟต์แวร์ใหม่ขึ้นมานิดนึง นี่ครับ IC 93C66 ครับ ก็จะมี D-Max ตระกูล Isuzu นะครับ เกือบทุกรุ่น ทุกเมนูนะครับ ก็จะมีแผนผังมาให้นะครับ นี่ครับ จะมีแผนที่มาให้ เราจะทำงานง่ายขึ้นนะครับ เหมาะมากเลยครับสำหรับช่างที่ ทำเกี่ยวกับ ไมล์รถยนต์อยู่ มาดู โตโยต้าดีกว่า รถที่ใช้เยอะ ครับ โตโยต้า ไฮลักซ์ เวอร์ชัน2นี่ครับ ก็จะเป็น IC C66 นะครับ ตัวนี้มันจะรวมในตัวเดียวเลยนะครับ เหมือนช่างโหลดไฟล์มา บางรุ่นจะเป็น 46 บางรุ่นจะเป็น 56 บางรุ่นจะเป็น 86 บางรุ่นจะเป็น 66 ก็มารวมที่เมนูตัวนี้เลยนะครับ ก็โยนไฟล์เข้าไป เขาก็จะ ทำงานของเขาเอง ตามระบบ UPA นะครับ ทีนี้ก็ ไม่ต้องมาเลือกรุ่นนะครับเขาเรียกว่าเป็นออโต้มันจะง่ายขึ้นนะครับสำหรับ สายช่าง มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น เหมือนบางรุ่นมันจะเป็น 46 บางรุ่นจะเป็น 56 บางรุ่นจะเป็น 66 บางรุ่นจะเป็น 86 นะครับ ก็จะมีเลขไมล์ไอ้รุ่นแต่ละรุ่นให้เราดู นะครับตำแหน่ง อันนี้กลับไปหน้าเดิมมีโตโยต้านะครับ พวกรีโวฟอร์จูเนอร์ก็มีนะครับ ได้หมดนะครับ มาดูฟอร์ดส่วนมากตัวใหม่ๆ มันต้องใช้เครื่องนะครับ เขาจะต้องใช้ เครื่องในการ เครื่อง OBD เข้าไปปรับ เลขนะครับ แต่ไอ้พวกที่ตระกูลเป็น IC ก็มีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ Ford นี่ครับตระกูลที่มันเป็น พวก IC นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูให้สักตัวนะครับ พวก Ranger ตัวเก่าอะไรพวกนี้ครับ จะมี นี่ครับ ราคา 2,000 กว่าบาท ทำคันเดียวก็คืนทุนแล้วครับ ถ้าใครคิดมากก็อย่าซื้อเลยครับ ไม่เหมาะสำหรับการเป็นช่างแล้วครับ ราคามันถูกเกินนะครับ เครื่องมือที่ไหนบ้างทำคันเดียวคืนทุน แต่ส่วนมาก ยังซีเรียสบอกว่าอยากได้ราคาต่ำๆมันไม่มีนะครับนี่ก็ถูกที่สุดแล้ว นะครับพวก Mazda 2ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ จริงๆมันมีถึง 2025 นะครับ นี่ Mazda CX-3 Mazda 2 มาดู Mazda 2 เวอร์ชัน2ครับ 9386 Dashboard นี่ Condition ก็จะมีตำแหน่งจิ้มนะครับ จริงๆเราไม่ต้องยกก็ได้นะครับ ถ้าเรารู้ตำแหน่งของ UPA ต่อสายออกมาแล้วก็จ้ำแล้วก็ดูด อัดได้เลยนะครับ มาดูได้นะครับ มันจะมีตำแหน่งจิ้มเราก็ไปหาดูใน Help เนี่ยครับ เข้าไปดูข้างในของเขาเขาจะมีตำแหน่งบอกเราอยู่ Mazda แล้วก็มีรถอะไรอีกบ้านเรา มิตซูบิชิ มาดูมิตซูบิชิ L200 L200 นี้ นี่ครับ โฉม L200 ก็จะเป็นโฉมนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับขาจิ้ม จุดจิ้มนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ต้องยกตัวนี้นะครับ ออกมาแล้วก็อ่านนะครับ เป็น 93C76 นะครับ IC มิตซู ให้ดูมิตซูนะครับมิตซูก็มีนี่ครับตามรุ่น ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆบางรุ่นเขาจะต้องใช้ OBD เข้าไปเชื่อมต่อแล้วก็แก้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือเฉพาะทาง แต่ถ้าช่าง เขาเรียกว่า ต้องการอย่าลงทุนน้อยๆ ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ มาดูซูซูกิก่อน ซูซูกิก็จะมีนี่ครับ เซเลริโอพวกสวิฟ มาดูเซเลริโอกันครับ เรื่องไม้นี่ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ ดูพักรักจำมา ทำได้แบบนั้นนะครับ แต่ไม่ได้รับงานนะครับ ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งมันก็ผิดกฎหมายนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่น ดู Honda ครับ Honda ที่เป็น พวกตระกูล IC ก็จะมีนะครับ CRV Civic แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะเป็น พวก MCU ก็จะยังทำไม่ได้นะครับ บางรุ่นก็ต้องใช้เครื่อง OBD ตรงรุ่นของเขาเข้าไปเสียบและเพื่อแก้ไขนะครับ Ford Mazda Chev บ้านเราน่าจะน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ก็มีครบนะครับ Toyota Ford Audi Jeep BYD BYD ก็มีนะครับ
ขอกุญแจสองดอกครับกุญแจ
ครับ
ให้ลูกค้าหมดแล้ว
ได้ครับ ลองดูนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เป็น script upa ตัวใหม่นะครับ ปี 2025 นะครับ ขอบคุณครับ